สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกยามเย็นทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนะฮะกับช่องผมนะครับ แบ่งปันพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตรายการให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็มีพระที่เลี่ยมกรอบไว้ให้พี่น้องกันแล้วนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ การันตีพระแท้ตลอดชีพนะครับ บูชาได้เลยครับนะของหลวงปู่มหาศิลาของเรานะครับนะบอกเลยวัดนะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนี่ฮะวัดสังกัดของหลวงปู่นะครับ นะฮะ ที่หลวงปู่สร้างไว้นะครับนะอยู่ตรงข้ามกับสวนสงฆ์เกเปะนะครับนะสำหรับวันนี้ครับคนที่ชอบนะครับถูกใจรายการไหนสามารถติดตามได้นะครับนะโทรมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้นะพี่นะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับนะที่ขึ้นไว้ตรงหน้าจอตัวนี้นะครับ ถ้าชอบถูกใจพี่นะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะเพื่อตัดสินใจการเช่าซื้อได้นะครับนะผมการันตีแท้ให้ตลอดชีพนะครับ เดี๋ยวมารายการที่หนึ่งกันเลยครับวันนี้ครับ รายการที่หนึ่งครับเรามาอัปเดตรุ่นนี้กับพี่รุ่นนาคปกกันก่อนครับรุ่นนาคปกครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ นะครับผิวออกประกายลุกๆแบบนี้ครับ นี่ฮะด้านหลังครับเป็นรูปแบบหลังแบบนะครับนะเป็นรูปแบบหลังแบบนะหมายเลขโค้ดเบอร์นะฮะ เจ็ดสี่ครับนะเป็นหลังแบบนะครับหมายเลขโค้ดเบอร์เจ็ดสี่ครับรายการนี้นะผมคิดเบาๆพี่นะครับนะดูตามนี้ฮะ นะรายการนี้ผมคิดเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาท รายการนี้ผมคิดเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะผิวออกดูแบบตะกายลุ้งเลยพี่นะดูความสวยนะครับนะ พระแท้ครับดูง่ายพี่นะครับดูความสวยรู้เลยนะครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับมาอัปเดตนะฮะรุ่นนาคปกกันให้พี่น้องรับชมนะครับรุ่นนาคปกมหาละรวยนะครับวัดจัดสร้างนะฮะหน้ากล่องระบุชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับ มากันต่อครับรายการที่สองครับนะฮะรายการที่สองครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่เป็นเนื้อทองแดงมหาชนวนโบราณพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสามเก้า เลขค้นเบอร์หนึ่งสามเก้าด้านหลังเป็นวัดโพนะด้านหลังมีโพนะครับนี่ฮะด้านหน้าครับเป็นนาคปกครับนะพี่ดูครับดูรายละเอียดของเหรียญครับในการออกแบบรุ่นนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยนะฮะรายการนี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาท รายการนี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทครับแต่ถ้าใครจะเอายกคู่กับเหรียญแรกครับผมคิดรวมเจ็ดร้อยบาทให้เลยนะครับนะฮะรายการนี้นะสี่ร้อยบาทพี่นะครับนะสวยๆอย่างนี้เลยครับ ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นเหรียญสแตมป์นะพี่รายการที่สามเป็นเหรียญสแตมป์นะครับนี่ฮะ นี่ฮะต่อโค้ดนะฮะชัดเจนพี่นะสี่มุมพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกสองครับ นี่ฮะด้านหลังครับนะเป็นวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับเขียนไว้ระบุชัดเจนพี่นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับนะผิวออกน้ำทองนะครับรายการนี้พี่นะสวยๆอย่างนี้นะฮะผมแบ่งปันไปที่สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีพี่นะเหรียญสแตมป์จัดสร้างน้อยนะพี่นะเหรียญสแตมป์จัดสร้างน้อยมากๆครับ มากันต่อครับรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นเนื้อทองระฆังพี่ นะครับเป็นเนื้อทองระฆังขัดเงาพี่นะครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์เก้าสามแปดนะฮะเลขโค้ดเบอร์เก้าสามแปดครับน้าบอกดูเลยครับน้ายังสวยพี่นะครับดูครับยังสวยครับขัดเงาอย่างนี้พี่เนื้อทองระฆังนะครับพี่นะ สวยๆอย่างนี้พี่นะรายการนี้พี่นะห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้คิดห้าร้อยบาทนะครับราคาจองแต่วัดก็สี่ร้อยนะพี่นะราคาจองแต่วัดก็สี่ร้อยนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทพี่นะครับรายการที่สี่ครับ นะครับมากันต่อรายการต่อไปครับพี่นะฮะรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับเป็นเนื้ออะไรฮะ ทองระฆังนะฮะเป็นเนื้อทองระฆังซาตินพี่โอ้โหพี่ดูครับ นะฮะเป็นซาตินเหลือบทองพี่นะฮะเป็นเนื้อซาตินเหลือบทองครับพี่ดูความสวยนะครับของรุ่นนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์พี่นะฮะ เก้าเจ็ดสองครับ เลขโค้ดเบอร์เก้าเจ็ดสองพี่นะฮะพี่ดูครับนะเป็นงานหล่อจิวเวลรี่ครับความคมรายละเอียดแต่ชัดเจนพี่นะมีจอสลาจอสลานี่ตรงกลางนี่คมกิ๊บเลยนะพี่นะสลาคมตรงกลางคมกิ๊บเลยนะพี่นะรายการนี้เหมือนเดิมพี่ราคาเดิมนะครับนะห้าร้อยบาทพี่นะครับผมบวกไม่แพงครับบวกห้าสิบบาทไหนค่าส่งอีกพี่นะราคาจองในวัดก็สามร้อยเก้าครับตีก็สี่ร้อยเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่เนื้อมหาชนวนครับนะเนื้อมหาชนวนนะครับรายการที่หกครับเลขค้นเบอร์สี่หกเจ็ดนะพี่เลขค้นสี่เออสี่หกเจ็ดนะครับอุดเนื้อทองแดงนะฮะด้านล่างด้วยพี่นะครับเนี่ยเนื้อมหาชนวนมวลสารวัดโพสีพี่รายการนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนครับสำหรับมวลสารนะ รายการนี้เอาไปพี่นะฮะห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะพี่นะห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับนาเลือกเลยชอบเนื้อไหนนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้ออะไรมารุ้นนะพี่เป็นเนื้อทองแดงซาตินพี่นะครับเนื้อทองแดงซาตินนะครับนี่พี่ ความสวยไม่เป็นรองใครอยู่แล้วพี่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหนังวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะหลวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับรายการนี้พี่นะห้าร้อยบาทเช่นกันพี่รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับมาอัปเดตรุ่นปิดตาพังประการนะครับว่ามีรายการอะไรกันบ้างนะครับนี่คือรายการที่แปดนะครับรุ่นปิดตาพระพังประการนะครับพระโพธิสัตว์พังประการนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์หกหกนะพี่ เลขค้นเบอร์หกหกนะครับในรายการนี้เป็น รายการ เนื้อทองแดงโบราณผิวไฟพี่ เนื้อทองแดงผิวไฟโบราณพี่นะครับรายการนี้ค่อนข้างที่สวยเลย นะครับรายการนี้แบ่งปันเบาพี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่แปดครับ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับรายการนี้ครับสวยๆเลขค้นเบอร์สามแปดหกนะครับด้านในเป็น จากนารายณ์พร้อมสิบสองนักสัตว์นะพี่นะพี่ดูดีครับมีสิบสองนักสัตว์เป็นลายเส้นนะครับและมีจักรนารายณ์นะคุมครับราหูพระราหูอมจันทร์นี่คุมอีกทีนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้พุทธคุณสุดแน่นอนนะครับรายการนี้พี่เนื้อมหาชนวนมวลสารเอาไปที่สี่ร้อยบาทนะ มากันต่อลุยกันต่อครับเป็นเนื้อทองแดงครับเป็นเนื้อทองแดงเอ้ยเป็นเนื้อมหาชนวนครับนาสนิมแดงพี่เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารสนิมแดงครับเลขโค้ดเบอร์สามหกเจ็ดครับเลขโค้ดเบอร์สามหกเจ็ดพี่รายการนี้ผมแบ่งปันให้พี่น้องครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะเป็นเนื้อมหานิยมพี่นะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบครับ ไอ้สี่ร้อยห้าสิบพี่รายการที่สิบนะฮะ มารายการต่อไปครับพี่รายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับสนิมเขียวนะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสี่ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสี่รายการนี้แบ่งผมแบ่งให้ รายการนี้ผมแบ่งให้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับรายการสนิมเขียวนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำพี่เป็นเนื้อทองแดงลมงันลมดำนะครับเป็นงานเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่สี่ครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่สี่ครับสวยๆคมๆนี้พี่เงาเงาฮะดำดำเงาเงาอย่างนี้เลยพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่รายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สามครับเป็นเนื้ออัลปาก้าครับเนื้ออัลปาก้านะครับนะผิวเงาเงาเงินเงินแบบนี้นะครับเลขค้นเบอร์สองห้าครับเลขค้นเบอร์สองห้ารายการนี้รับไปพี่นะสี่ร้อยบาทพี่รายการนี้คิดสี่ร้อยบาทนะครับชอบรายการไหนพี่ติดต่อเข้ามาได้นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสามครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินครับเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะเลขค้นเบอร์หนึ่งหกหกครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหกหกครับรายการนี้สวยมากพี่เนื้อซาตินนะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเนื้อซาตินนะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับนะเป็นเหรียญพิเศษนะครับนะสำหรับคนที่อาสัมมนาคุณยกลังครับเป็นงานพิมพ์เล็กนะครับนี่พิมพ์ใหญ่รุ่นนะครับนี่พี่ดูความสวยนะครับของเหรียญน่ารักมากพี่รายการนี้ผมคิดห้าร้อยบาทครับมีหนึ่งเหรียญครับเลขค้นเบอร์สิบสามครับนะต่อโค้ดพิเศษต่อสลอตัวใหญ่เลยนะครับไม่มีจำหน่ายครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับสำหรับคนที่สัมมนาคุณยกลังเท่านั้นพี่รายการนี้ผมคิดห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่ผมคิดห้าร้อยบาทพอนะครับนะแบ่งปันพี่น้องกันไปครับเหรียญสัมมนาคุณหรือเหรียญพิเศษนะครับนะรายการนี้ห้าร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบห้าครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่หกเป็นเนื้อชุบทองครับรุ่นเจ้าสัวนะพี่เป็นเนื้อชุบทองรุ่นเจ้าสัวเลขโค้ดเบอร์แปดสี่หนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์แปดสี่หนึ่งครับเป็นเหรียญรุ่นเจ้าสัวนะครับพี่นะฮะชุบทองครับรายการนี้ผมคิดเบาๆพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะผมคิดสี่ร้อยห้าสิบบาทครับเหรียญกระไหลทอง มากันต่อรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะฮะเรื่องทองแดงลมดำขัดขัดปัดปัดน้ำตาลนะพี่นะฮะนี่ฮะ ลงยาจีวรพี่ลงยาพื้นม่วงนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองสองเจ็ดศูนย์ครับเลขโค้ดเบอร์สองสองเจ็ดศูนย์พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่นะรายการที่สิบหกครับ ให้รายการที่เจ็ดพี่นะโทษทีครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดครับรายการที่แปดเราเลี่ยมให้เลยพี่นะรายการที่แปดเราเลี่ยมให้เลยครับรายการนี้ผมคิดเบาพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพร้อมเลี่ยมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมเลี่ยมครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุงออกแมงทับนะด้านหลังผิวแมงทับเลยสวยๆอย่างนี้ครับเลขค้นเบอร์สามเจ็ดเจ็ดพี่เลขค้นเบอร์สามเจ็ดเจ็ดนะเอาไปพร้อมใช้พร้อมเลี่ยมเก็บผิวให้เรียบร้อยแล้วพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่จัดส่งให้ฟรีนะครับ มากันต่อรายการที่แปดครับนะรายการที่สิบแปดนะครับมาเลยสวยๆอย่างนี้ครับเนื้อทองแดงผิวไฟเลยนะฮะเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างนี้พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีพี่พร้อมเรียบกรอบกันน้ำให้นะครับรายการที่ต่อไปพี่นะครับรายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนะนี่ฮะเลขค้นเบอร์นะฮะเจ็ดสี่ศูนย์นะครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์ด้านหลังคมๆอย่างนี้พี่ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ครับเลขค้นเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ มากันต่อเลยครับรายการที่ยี่สิบครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับนะฮะเป็นเนื้อทองแดงโบราณตอกโค้ดจีนชัดเจนพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์หกครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์หกครับสวยๆอย่างนี้พี่นะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมกรอบการเรียบน้ำให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่นะครับ มากันต่อลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่นะฮะรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญเหรียญเศรษฐีพันล้านนะครับนะเหรียญเศรษฐีพันล้านเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งครับเศรษฐีพันล้านนะครับนี่ฮะ ดูครับสวยพี่นะครับผิวออกไฟเนี่ยผิวไฟอย่างนี้เลยครับเลขโค้ดนี้ฮะรายการนี้นะครับรายการนี้พี่นะสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อลมดำครับทองแดงลมดำเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้าครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามห้านะพี่นะดูด้านหลังครับออกม่วงๆลุ้งๆเลยนะฮะออกม่วงๆลุ้งๆอย่างนี้เลยนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ มากันต่อลุยกันต่อครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเป็นเลี่ยมกรอบใสให้นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสองหกครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสองหกครับรายการนี้ครับนะด้านหลังอมม่วงๆสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะอย่างเนื้อไทเทเลยพี่นะรายการนี้รับไปเลยพี่นะครับรายการนี้รับไปเลยครับสี่ร้อยบาทครับนะฮะรายการนี้สี่ร้อยบาททันพี่นะรายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่นะฮะต่อมารายการยี่สิบสี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับนี่ฮะสวยๆอย่างนี้พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าครับเนื้อทองแดงผิวไฟรุ่นเศรษฐีพันล้านครับของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะสมเด็จทรงไก่ฮะรุ่นมหานิยมเลยนะครับรายการนี้นะฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่นะพร้อมเรียบนะครับ มากันต่อลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่ นะครับรายการนี้การยี่สิบห้านะพี่นะรายการยี่สิบห้านะพี่พูดผิดนะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกเปิดมานะครับนะยี่สิบหกเปิดออกมานะครับ รายการยี่สิบหกครับเป็นรายการจี้กงพี่นะครับเป็นเนื้อจี้กงครับนะเนื้อเหล็กเปียกหรือเนื้อคงกระพันนะพี่นะ นะครับรายการยี่สิบหกครับเป็นเนื้อเหล็กเปียกครับหรือเนื้อคงกระพันนะครับสำหรับคนเอาไปรุ่นเอาแบบไปทำวัตถุมงคลนั้นรุ่นเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีครับต้องเนื้อนี้ครับเหล็กเปียกครับนะจี้กงครับเป็นพิมพ์หน้าหลวงปู่นะฮะเป็นพิมพ์หน้าหลวงปู่นะครับพี่ๆนะรายการนี้ครับรายการยี่สิบหกครับนะฮะรายการนี้พี่นะคิดไรครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้คิดไปสี่ร้อยห้าสิบบาทครับมากันต่อหรือต่อครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะฮะรายการจี้กงครับรายการยี่สิบเจ็ดครับหน้าหน้าหลวงปู่นะพี่นะพิมพ์นี้หน้าหลวงปู่ครับนะจี้กงถามว่าจี้กงคืออะไรนะครับจี้กงคือเทพเจ้านะครับเป็นเทพนะครับเป็นพระอรหันต์นะครับจี้กงนะครับนะพัดพัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับนะพัดเป่าสิ่งหรือดูดเต้าดูดซับนะฮะเรื่องค้าขายหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็องค์นี้พี่นะครับต้ององค์นี้เลยครับนะองค์นี้คิดไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับ ตอนมารายการยี่สิบแปดครับนะเป็นเหรียญเป็นเหรียญอารูปหล่อนะครับนะรูปหล่อศิลาพรมหามงคลครับรายการนี้ครับเป็นรายการอ่าคราบเบ้าพี่นะครับเป็นรายการครับทองแดงคราบเบ้าพี่นะครับรายการนี้พร้อมเลี่ยมสวยๆมั้งครับนูนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพร้อมเลี่ยมนูนๆสวยอย่างนี้ครับรายการนี้นะฮะผมขอห้าร้อยห้าสิบบาทพี่นะพร้อมเลี่ยมให้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทพี่พร้อมเลี่ยมให้เลยครับนะรายการนี้เอาไปพี่รายการยี่สิบแปดครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญศิลาภรณ์มหามงคลครับเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับของเหรียญของหลวงปู่มหาศิลานะพุทธาภิเษกนะครับเลขค้นเบอร์แปดห้าสี่ครับเลขค้นเบอร์แปดห้าสี่ครับเหรียญของนี่ฮะของที่วัดจะสร้างนะพี่นะเหรียญพระพุทธชินราชครับนารมดำหน้ากากเงินลงยาสักคติหรือลงยาจีวรนั่นเองพี่นะครับรายการนี้นะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบเก้าครับ ต่อมารายการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบมันเนื้อลมดำไปเพียวพี่เป็นเนื้อลมดำไปเพียวพี่เลขค้นเบอร์แปดหนึ่งรวมกันได้เก้าพี่รวมกันได้เก้าพี่เลขสวยเลยครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สามสิบต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับหน้าออกผิวลุ่งๆเหลืองๆนี่เลยนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์ห้าแปดสามครับรายการนี้เลขค้นเบอร์ห้าแปดสามนะครับรายการนี้สี่ร้อยนะครับ ต่อมารายการนี้ครับเป็นเนื้อหาหาชนวนผิวลุ้งพี่เป็นเนื้อหาชนวนผิวลุ้งครับองค์นี้ออกลุ้งได้สวยเลยครับเลขโค้ดเบอร์เก้าหกศูนย์นะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าหกศูนย์ครับองค์นี้บอกเลยสวยจริงครับนะองค์นี้ออกลุ้งจัดเลยพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการนี้นะพี่นะ นะครับรายการที่สามสิบสองนะพี่นะองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับต่อมารายการที่สามสิบสามครับรายการสามคือเนื้อลงเนื้อลมดำลงยาส้มพี่ลงนะฮะผม ผมเพิ่งไปเจอมาเมื่อกี้ผมนึกว่าหมดไปแล้วพี่นะฮะลงดำคุยพื้นสวยๆอย่างนี้ครับนะลงยาส้มเลขคนเบอร์หกสี่แปดครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะจัดสร้างน้อยมากพี่ลงยาส้มอย่างนี้รายการนี้ผมขอหกร้อยบาทรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทแล้วกันอ่ะพิเศษให้นะครับพิเศษให้พี่ห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับจัดสร้างพิเศษนะครับลงยาส้มจัดสร้างน้อยพี่เลขคนเบอร์หกสี่แปดพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ รายการที่สามสิบสามนะพี่นะรายการนี้นะครับสามสิบสามนะฮะต่อมารายการสามสี่ครับเป็นพิมพ์เหนือดวงรุ่นขลามตัดครับเป็นขลามตัดพิมพ์รุ่นเหนือดวงพี่รายการนี้พี่นะรายการที่สามสิบสี่ครับ รายการที่สามสี่ครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินหรือหน้ากากดีบุตรนี่เองครับนี่ครับเลขคนเบอร์สี่เจ็ดสองครับนะหน้ากากเงินพี่นะครับนี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยครับรายการนี้นะฮะสี่ร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมารายการที่สามสิบห้าครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบห้าครับเป็นเนื้อชนวนครับลงยาเปลวไฟพี่ลงยาเปลวไฟลงยาพิเศษเลขคนเบอร์สองศูนย์หกครับเลขคนเบอร์โอสองศูนย์ห้านะพี่นะลงยาเปลวไฟพิเศษรายการนี้พี่เอาไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้รับไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับนะนี่ฮะ สวยๆเลยครับผมมีองค์หนึ่งครับพี่ถ้าใครรับคู่ผมคิดแค่แปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีองค์หนึ่งครับนางใครรับคู่แจ้งมาได้พี่รายการที่สามสิบห้าครับนะจัดส่งให้ฟรีแล้วก็ลดเหลือแค่แปดร้อยพี่มีผมมีคู่หนึ่งโอเคนะฮะพิเศษให้แล้วสำหรับวันนี้ครับมีมาให้สามสิบห้ารายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรนะครับนะฮะแคปรูปภาพหรือจำอันดับรายการไว้นะพี่นะบอกเลยว่าสวยๆทุกองค์ครับนี่เป็นการอัปเดตนะครับส่วนนาคปกนะครับผมเหลือแค่สามองค์สุดท้ายนะพี่นะนาคปกผมเหลือสามองค์สุดท้ายพี่นะใครไวใครได้พี่นะอย่างไรฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะวันนี้ก็กราบลาครับแล้วสนใจไหนทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ครับนะขอบคุณมากครับ